บสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณดูคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการตั้งค่าปุ่มของผู้เล่นชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Waiter นะครับ เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับก็เป็นผู้เล่นชาวต่างชาติในมือถือนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามมากถึง สี่แสน คนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฝีมือการเล่นเนี่ยก็โหดนะครับผมพอๆกับ White ff เลยนะครับก็คือสไตล์เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นแบบสไตล์ต่างชาติอะไรงี้นะครับก็บอกเลยว่าโหดมากๆแน่นอนนะครับก็ไฮไลท์ส่วนใหญ่ที่เขาทำเนี่ยก็คือจะเป็นแบบปืนลูกซองอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมการตั้งค่านะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับผมคลิปไฮไลท์ของคุณเวเดอร์นะครับว่าจะโหดขนาดไหนนะครับก็เป็นไฮไลท์เดือนกว่าๆที่แล้วนะครับที่เขาทำไว้นะครับเผื่อใครแบบไม่รู้จักนะครับผมหลายคนน่าจะรู้จักนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม
Finna blow up. I wrote that shit for all the times they wasn't for us. Yeah, they know they get wrong for that. Big chain got my soul attached. I came out the rain, still doing my thing. I've been through the storm and back. Came around shooters, mother.
โอเคนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับไฮไลท์ที่เขาทำนะครับก็บอกเลยว่าโหดมากๆนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นมือถือที่โหดคนหนึ่งเลยนะครับก็เผื่อใครนะครับผมอยากจะเออการตั้งค่าปุ่มแบบเขาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจะโหดแบบเขาอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปตั้งค่าตามได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าปุ่มแบบของคุณเวเดอร์กันเลยแล้วกันนะครับผมจะเป็นการตั้งค่าปุ่มของเขาเลยนะครับบอกเลยว่ามันจะคล้ายเกม พับจี มากนะครับเพราะว่าปุ่มอันเนี้ยปุ่มเปลี่ยนอาวุธเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพูดกันเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับการตั้งค่าปุ่มเนี่ยปุ่มเปลี่ยนอาวุธตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ขนาด เจ็ดสิบสี่ นะครับอ่าผมจะพูดขนาดนะส่วนความโปร่งใสเนี่ยของตัวเองได้เลยนะเพราะว่าความโปร่งใสเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรมากนะครับก็ปุ่มเปลี่ยนอาวุธนะครับเจ็ดสิบสี่ ขนาด เจ็ดสิบสี่ นะปุ่มยิงนะครับห้าสิบนะครับผมปุ่มคิดนะครับสี่สิบนะครับผมวิ่งนะครับห้าสิบสามนะครับบอกเลยว่าไอ้ขนาดเนี่ยผมเอาแบบตามเขาเป๊ะๆเลยนะครับก็ช่วยเหลือนะครับห้าสิบนะครับผมแล้วก็ปุ่มนี่เขาใช้แบบเปลี่ยนอาวุธอ่าเปลี่ยนกระสุนด่วนนะครับอยู่ที่หกสิบแปดนะครับผมแล้วก็อีโมจินะครับผมอ่ะพวกอีโมจิอย่าไปสนใจมากนะครับหรือจะปรับตามนี้ก็ได้นะเจ็ดสิบห้านะครับผมแล้วก็ขนาดอ่าของปุ่ม skill นะครับอยู่ที่หกสิบหกนะครับกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ไอวอลนะครับผมจะอยู่กับขอบเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมีผมปุ่มปั๊มยานะก็อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับอยู่ที่ขนาดนะครับผมอยู่ที่เก้าสิบนะครับปุ่มวิ่งหนึ่งร้อยเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ปุ่มนั่งนะครับจะอยู่ข้างบนนะครับใช้นิ้วชี้ในการกดนะครับอยู่ที่ขนาดแปดสิบเก้านะครับแล้วก็ปุ่มเล็งนะอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อใครไม่เห็นนะก็อยู่ที่ขนาดเจ็ดสิบสองนะครับปุ่มยิงซ้ายอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับปุ่มของเขานะครับก็อ่ะอย่าลืมปุ่มกระโดดด้วยนะครับปุ่มกระโดดอยู่ที่แปดสิบสามนะครับจะอยู่แบบอ่าล่างๆแบบ ตรงๆกับปุ่มยิงซ้ายเลยนะครับประมาณนั้นนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าปุ่มแบบของคุณเวเดอร์นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับปุ่มก็จะลกๆจอหน่อยนะแต่ว่าให้เราปรับแบบ ลดความสว่างลดมาจากนิดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ <laughs> บอกเลยว่าผมไม่ถนัดแน่นอนนะถ้าผมเล่นปุ่มเนี่ยเออ มันจะงงๆสักหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเอาแบบปุ่มของคุณเวเดอร์นะครับไปเล่นในโหมดฟรีสไตล์นะครับ บอกเลยว่าน่าจะยิงไม่น่าจะเดินลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าปุ่มแบบตั้งปุ๊บมาเล่นปั๊บอะไรอย่างนี้เลยนะครับมันจะไม่ถนัดนะครับพอเราลดความสว่างนะครับของปุ่มมันก็จะน่าเล่นขึ้นนิดหน่อยนะครับ โอเคปุ่มวิ่งอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้นะครับ ไม่ถนัดนะครับบอกเลยว่าไม่ถนัด อ๋อโอเคนะครับ นิ้วชี้นะครับใช้กดปุ่มวิ่งนะครับอืม เท่าที่ผมไอ้นี่นะสัมผัสได้นะครับ ดูดิปุ่มห้าสิบผมจะยิงโดนหัวไหมนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนกระโดดปุ๊บ โอ้ตาย เยสหนึ่งหัววะ ยิงมั่วๆได้เฉย สองหัว <laughs> ลอยเข้าพอได้นะครับ สามหัว สี่หัวปะนี่ ไม่โดนวะ ไปแล้วไปซะแล้ว โอ้โหดเกิน เย็ดเข้โหดเกินเดี๋ยวผมไปตั้งปุ่มเป็นห้าสิบละ <laughs> ทำไมโดนหัวง่ายได้วะ โอ้โหเมื่อกี้เก็บไปรัวเลยนะครับโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มแบบของคุณเวเดอร์นะครับผมก็ เท่าที่ผมไปลองเล่นนะเมื่อกี้นะครับ ก็จะไม่ถนัดนะครับเพราะว่า ตั้งปุ๊บเล่นปั๊บเลยนะครับมันจะเออหน่อยนะแต่ว่ามันจะยิงโดนหัวอยู่นะเมื่อกี้นะปุ่มเขาตั้งมาห้าสิบนะครับผมก็ไปตั้งตามได้นะมันยิงโดนหัวง่ายพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่อยากตั้งตามแบบเขานะครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของคุณเวเดอร์นะครับก็สามารถไปตั้งตามการยิงหัวของเขาได้นะครับ โอเคนะครับไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้นะครับผมใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับการตั้งค่าปุ่มเขาประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเร่งความสว่างสักนิดนึงนะครับนะครับผมก็ตั้งค่าแบบเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับจัดตำแหน่งแต่ขนาดให้เหมือนเขาก็ตั้งเหมือนเขาได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผม ใครชื่นชอบนะครับก็สามารถไปตั้งตามได้นะครับวันนี้ผมเน็กซัสขอกราบสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม